สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ Boonlert ก็นึ่งมันนะจ๊ะ ซื้อมาตั้งแต่สามมื้อแล้วจ้ะ นี่มันหวานนะจ๊ะเนาะเพิ่งเคยซื้อมากินครั้งที่สองครั้งแรกซื้อมาให้แม่ ปีพ.ศ. 2017อันนี้ปีพ.ศ. 2023แล้วจ้ะพี่น้อง ปีนั้นซื้อมาแต่ละต้นเอามาเฮ็ดให้แม่ อัน มันฟาวพี่น้องเนาะมันบ่แซ่บเอาถิ่มซื่อๆแหม นี่ครั้งที่สองมาอยู่เมืองนอก10 ปีเพิ่งซื้อมากินค่ะ นี่ล่ะ ป้ายมันก็แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องเอาออกมาแล้วมันสุกอยู่ แต่ว่า ทั้งหัวมันใหญ่เนาะมันบ่สุกก็เลยเพิ่มเวลาอีก นึ่งไปแล้ว30 นาทีได้หังบ่สุกหัวมันใหญ่เนาะ หัวมันใหญ่จ้ะพี่น้องมันก็เลยบ่สุก เพิ่มเวลาจ้ะ อีกจัก20 นาทีคือสิสุกอยู่ดอกสุกเบิดอยู่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยหวานซิมเบิ่งแล้วจ้ะ เลยก็เฮ็ดกับข้าวให้ Andy ไปทำงานนำเนาะจ้ะ กะ ทอดไก่ให้เพิ่น เพิ่นอยากกินไก่ทอดผงกะหรี่นะจ๊ะเนาะ กะเลยหมัก ผงกะหรี่ให้เพิ่น บ่มีหม้ออบ แบบไร้น้ำมันก็ทอดเอานี่ล่ะ <laughs> ทอดเปิดประตูได้พี่น้องแม่ใหญ่ป้า Andy สิบ่ออกมาด่าอีกบ่ แต่ทอดไก่บ่ด่าดอกว่าบ่คือปลาแดก <laughs> บ่คือทอดกระเทียมนะ <laughs> เดี๋ยวจะเฮ็ดกับข้าวให้ Andy ห่อไปกินมื้ออื่นเนาะ เฮ็ดยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็สิไปอุ่นเอา เพราะว่ายามเช้าแต่เช้า Boonlert ก็ตื่นบ่ทันเพิ่นนะ ตื่นบ่ทันเพิ่นไปเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะจ้ะ ก็เลยต้องเฮ็ดไว้ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเพิ่นก็ไปอุ่นเอาเนาะจ้ะเอ้ยยามเที่ยง อุ่นอยู่หม้องเฮ็ดงานก็มีไมโครเวฟอยู่จ้ะพี่น้อง ต้องเฮ็ดจั่งซี้จ้ะจั่งซั้นเพิ่นก็สิกินแต่แฮมเบอร์เกอร์ หรือว่าขนมปัง Boonlert บ่อยากให้เพิ่นกินแบบนั้นเนาะจ้ะ ก็เลยต้องเฮ็ดแบบจั่งซี้ล่ะ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ ของที่เพิ่นมักนำอะนะ เลยก็สิ ห้อยพาเอาออกมาสิกินน่ะนะ ซิมไปแล้วล่ะหางมัน แต่ Boonlert ก็ล้างเกลี้ยงอะเนาะ แต่ปกติผู้เฒ่าก็สิกินทั้งเปลือก สมัยแต่กี้เพิ่นก็สิไปหมก น้ำขี้เถ้า ปอกดีกว่าพี่น้อง <laughs> ปอกเปลือก คิดฮอดแม่เด้ ไปอยู่ไสน้อสองเฒ่า ได้กินดีอยู่ดีบ่น้อ อยู่ทางสวรรค์หรืออยู่ทางใดน้อแม่เอ้ย เวลาเฮามีเพียบพร้อม เพิ่นก็บ่อยู่นำเฮา จั่งซี้ล่ะจ้ะ อิหยังมันบ่แน่นอน โลกนี้ บุ้ย จ่มมาได้บัดนี้ จ่ม นี่จ้ะพี่น้อง มันก็บ่ทันได้เปื่อยแฮงดอก อุ้ย มันก็ลอกออกแบบนี้ มันเทศ หวาน แบบ หนาวเด้ เปิดหน้าต่าง เอ้ย เปิดประตู เพราะว่าบ้านมันเหม็น เลือกกับว่าสิเฮ็ดขนมถั่วแปบ อยากกิน เคยเฮ็ดแล้วล่ะวะเทื่อหนึ่ง <laughs> ไปเบิ่งสูตรของพี่พัดมา กะหลายๆคนเนาะ ก็เลยเดี๋ยวมาลองเฮ็ดแซ่บ อื้อหือ มัวแต่คุยไก่อยู่สิไหม เหลืองกำลังงาม ทำไมกว่านี้มันสิบ่แซ่บ พี่น้องเอ้ย บ่กินแต่ว่าเฮ็ดได้เด้ Boonlert เป็นคนมักเฮ็ดกับข้าว มักเฮ็ดเบิดนั่นล่ะ ว่าแต่มีเวลา <laughs> ข้างหลังโฮกๆ เด้พี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ ทันได้เก็บอยู่ นี่ล่ะเวลาเฮ็ดครัวเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง กับไก่ พอละมั้ง อันนี้นี่แม่ 30 40 50 แล้วแม่นี่ 40 นาทีแล้วนี่แม่ จักสิได้หรือยังเดี๋ยวนี้ มีฮอดไม้เสกสุกพุ้นเด้พี่น้อง <laughs> เออ ได้แล้วตัวนี้ ไปอีกจักหน่อย อีกจัก 10 นาที ไปบัดนี้ สีสวยบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ งามงาม ทำกับข้าวให้สามีต้องปราณีตหน่อย ถ้าบ่ปราณีตกะ มันกะสิบ่แซ่บนะจ๊ะ <laughs> บ่รู้ล่ะ Boonlert กะเฮ็ดไปตามภาษา ตามขะยือ <laughs> เฮ็ดบ่ซิมนี่มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องกะเอาโลด <laughs> ก็คิดเอาโลด กินเอาเลยเฒ่าอดเอา <laughs> บอกผัวอดเอาแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินแหละเมียเฮ็ดแล้ว Boonlert บ่กินไก่บ่กินหมูบ่กินเนื้อนะจ๊ะ หลายปีแล้วแต่ว่าเนื้อนั่นเนื้องัวเนื้อควาย Boonlert บ่กินแต่เกิดแล้วจ้ะ แต่ไก่กับหมูนี่ไม่ได้กินมาหลายปีแล้ว ผู้ใดเป็น FC Boonlert นานก็สิฮู้ว่า Boonlert บ่กินอันนี้กินแต่ปลากินแต่กุ้ง จ้ะเนาะ หอยก็เลือกกิน <laughs> หอยแมงภู่ Boonlert กะ บ่ได้กินนานหลายปีแล้วเด้หอยแมงภู่ก็ได้ เนี่ยสิได้ที่แล้วจ้ะพี่น้องโอเค มันเฮากะ เหลืองสวยงามมาก พอแล้วล่ะบาดนี้ อ่ะ จ้ะ เพิ่มเวลาก็สุกแล้วล่ะ เอาสุกไม่สุกก็ มีไม้เช็คสุก จิ้มจะว่าจักเทื่อเบิ่งพี่น้องเป็นหู พุ่นล่ะสุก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  พอละ ถอดปลั๊ก โอเคทั้งไก่ทั้งมันสุกเรียบร้อย นะจ๊ะ เหลืองงามแห้ง นี่ ซับน้ำมันสักหน่อย โอ้ย เป็นชิ้นเป็นชิ้น พอคำพอคำเลยเอ้าตัวนี้มันคือออกขาวๆอยู่ งามแห้งพี่น้องเอ้ย สูตรใหม่สูตรใหม่ สูตรใหม่ Boonlert ไปเบิ่งสูตรมา สูตรเดาเอา อุ้ยนี่เห็นบ่ วิธีทอดเห็นบ่ บ่มีกากบ่มีหยังเห็นบ่นี่วิธีใหม่ของ Boonlert มีอยู่นี่เห็นบ่ มีไม่กี่ชิ้นนะน้ำมันใสด้วยอุ้ยเวลาถอดหูสูตรละบาทเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง เห็นบ่จ้ะเรียบร้อยกับข้าว Andy เพิ่นคือสิดีใจคักเนาะว่าเพิ่นได้กินไก่ทอด ของเขามักเนาะเขาก็สิดีใจตัว สูตรนี้ Boonlert โอ้ ปกติมันสิมีเศษไก่เศษหยัง สูตรนี้น้ำมันเกลี้ยงค่ะพี่น้อง ลองทำดู ครั้งแรกนะเนี่ย
จ้ะพี่น้อง ไก่ทอดกับมันนึ่งก็แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ กะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพนำเด้อจ้ะพี่น้อง ก็เอาไว้เจอกัน EP หน้าเด้อค่ะ ขอบพระคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Boonlert แหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีค่ะ